คุณยุบคะ
ค่ะสวัสดีค่ะเชฟ
คุณยุบจะผสมของคาวกับของหวานออกมาเป็นเมนูอะไร
เขาทำตับทอดกระเทียมแล้วก็เอาความหวานของฝอยทองเนี่ยให้ได้เค็มหวานค่ะ แล้วเดี๋ยวกำลังจะทำชุบช็อกโกแลตนะคะ
ป้ายุบคิดว่ามันจะเข้ากันไหม
โจทย์เขาก็ ก็มองดูน่าจะเข้านะคะ
วัตถุดิบของคาวของหวานที่เราให้ผสมผสานกันเนี่ยต้องกินได้และต้องอร่อยด้วย
ค่ะ
โชคดีค่ะ
ขอบคุณค่ะก็ต้องมีทั้งสามอย่างความคิดสร้างสรรค์มีรสชาติดีแล้วก็ทานได้ งานหนักเหมือนกันนะ อุ้ยลูกฉันลูกฉันลูกฉัน
แหม่มครับวันนี้จะเอาของคาวกับของหวานไปผสมกันอย่างไรครับ
แหม่มจะทำเป็นมูสตับบดแล้วก็จะมีตัวคัสตาร์ดนมช็อกโกแลตเป็นหน้า candy แล้วก็ฝอยทองค่ะ
คิดว่าจะใช้เมนูนี้กี่นาทีครับ
คิดว่าจะใช้เวลาให้น้อยที่สุดแล้วก็จะทำออกมาให้เป็นจานที่ดีที่สุดน่าจะเป็นคนแรกนะคะที่เข้าได้รอบชิงได้
เราจะไม่เสี่ยงแข่งสองแน่ๆเราจะต้องทำแข่งแรกอะออกมาให้ดีที่สุดเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องยืนลนลานในแข่งสอง
งั้นขอให้โชคดีนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็พยายามทำให้เต็มที่ให้คณะกรรมการเห็นศักยภาพของเราเราก็อยากเป็นคนแรกอะ
และเมนูใครมีความน่าสนใจบ้างคะ
คนแรกเลยครับแบรดครับเมนูของเขาน่าสนใจมากครับเขาได้ไอเดียจากช็อกโกแลต soil คือการทำช็อกโกแลตให้มีลักษณะคล้ายเป็นดินนะครับวัตถุดิบหลักของเขาคือตับวัวและผ้าคีริ้วครับเสิร์ฟคู่ไปกับไอศกรีมนมข้นหวานรสช็อกโกแลตและมัชเมลโล่แล้วยังมีลูกอมที่เอามาทำเป็น tuile candy หรือแผ่นน้ำตาลกรอบอีกด้วยครับถือว่ามีความคิดสร้างสรรค์มากเลยครับก็ต้องมาดูกันว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยจะทำให้เขาได้ผ่านเข้าสู่รอบ final เป็นคนแรกหรือเปล่า
อีกคนนึงนะครับที่น่าสนใจก็คือแหม่มครับเขาจะทำคาราเมลคัสตาร์ดโดยที่เขาจะใช้นมข้นหวานรสช็อกโกแลตแล้วก็ใส่ฝอยทองลงไปและเอาลูกอม candy นะครับมาทำเป็นคาราเมลจะมีส่วนผสมของผ้าคีริ้ววัวนะครับเอามาทำเป็น crumble แล้วก็จะมี snow นะครับที่ทำจากตับวัวดูแล้วนะครับน่าจะผสมผสานวัตถุดิบคาวและหวานได้อย่างลงตัวเลยครับ
ที่น่าสนใจอีกคนหนึ่งนะคะคือคุณยุบจำได้ไหมว่าการแข่งขันรอบกดปุ่มครั้งที่แล้วคุณยุบเป็นคนแรกที่วิ่งมากดปุ่มได้
ใช่ครับ
คนนี้เนี่ยคุณยุบก็เอาตับหมักด้วยนมข้นหวานและก็เอาไปทอดกระเทียมเคลือบด้วยซอสที่ทำจากแมชเมลโล่และลูกกวาดเรื่องความเร็วเนี่ยไม่น่าห่วงหรอกค่ะเพราะดูประยุบทำเวลาได้ค่อนข้างดีแต่ที่น่าห่วงจานนี้จะมีความคิดสร้างสรรค์มากพอสู้กับคนอื่นเขาได้หรือเปล่า ตอนนี้หมดเวลาไปแล้ว สามสิบ นาที นั่นหมายความว่าคุณจะเหลือเวลาอีกเพียง ห้าสิบ นาทีสำหรับการแข่งขันสองรอบ
ได้ยินครับเชฟ
ได้ยินครับเชฟ
เวลามันลดลงไปเรื่อยๆ เวลาตัวเองนะ ไม่ใช่เวลาส่วนรวม อย่าใช้มันเยอะ ต้องตั้งสติครับ
ลุงแดงครับ วันนี้ลุงแดงต้องผสมของคาวกับของหวาน แล้วก็ต้องมีความคิดสร้างสรรค์อีกอย่างด้วย ลุงแดงจะทำอะไรครับ
จะทำพายไส้ตับหวาน
พายไส้ตับหวาน
ใช่ครับ ตับนี่เราผัดกระเทียมพริกไทยเนยแล้วก็ใส่นมเพื่อให้มันมีความหวานโรยหน้าด้วยฝอยทองตกแต่งด้วยขนมหวานหวานชิ้นเล็กๆกันพวกนั้นอีกพยายามใช้ได้มากที่สุดครับ
จะใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
อ่าน่าจะเกิน สี่สิบ นาทีแล้วตอนนี้
เกิน สี่สิบ นาที
เราเวลาอบพายมาบวกกับเวลาที่เต็มวัตถุดิบเกินอยู่แล้ว สี่สิบ นาที มันก็เสี่ยงแล้วกับรอบต่อไปว่าเราจะรอดไม่รอด
ใช้มากเท่าไหร่ รอบสองเหลือน้อยเท่านั้นนะครับ
ขอบคุณครับผม ก็หันไปดูเวลาแล้วเราไปตั้งไกลแล้วนะทำไงล่ะขอให้ได้มีเสิร์ฟแล้วกันเวลามันที่เหลือก็ไปวัดดวงข้างหน้า
Haley Konya, H group.